ลูกหลานจะตกงานเพียบถ้าไม่ผลักดันฐานการผลิตรถ EV เรื่องราวจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง สวัสดีครับพบผมเวลนะครับที่ช่องเวลดันการันตีแห่งนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการผลักดันนะเรื่องของงานในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ากระแสที่กำลังเข้ามานะครับซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าวันนี้บ้านเรานะประเทศไทยนะครับเป็นฐานผลิตรถยนต์น้ำมันและวันนี้เรื่องของกระแสรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามามันต้องมีการปรับตัวนะหันไปผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นแล้วมันจะส่งผลกระทบกับบ้านเราประเทศไทยมากน้อยขนาดไหนหรือถ้าเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าแล้วคนไทยจะตกงานมากหรือน้อยยังไงเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมจะมาคลี่ภาพออกมาให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับก็วันนี้นะเรามีแขกรับเชิญนะก็คือคุณปริพัฒน์บูรณศิลป์หรือพี่แจ็คของเรานะครับ มาแล้วนะครับขอเชิญพี่แจ็คนะครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผมทวนคำพูดคุณเวลนะครับเรื่องของการตระหนักการรู้การเตรียมตัวเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทุกคนตระหนักแล้วว่ากระแสการเปลี่ยนแปลงในโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะ หลายรูปแบบนะครับเรื่องโควิดที่กระทบเราปัจจุบันก็เป็นเรื่องหนึ่งเราไม่ได้ตั้งตัวแต่เราก็ต้องอยู่กับมันเราอยู่กับมันมา2
ใช่ครับ
ปีแล้วนะฮะ รถยนต์ไฟฟ้าเดิมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกเราก็งงๆกันนะครับแล้วก็เอ๊ะมันใช่หรือไม่ซึ่ง
อ่า
อาการงงของเราเนี่ยมันก็มีจากหลายสาเหตุเพราะจริงๆเนี่ยเรา enjoy กับสภาพที่เรามีความพร้อมเรื่องการผลิตรถยนต์เรามีเครือข่ายการบริการเราเป็นประเทศจริงๆแล้วมีอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยค่อนข้างครบวงจรเรามีคนช่วยเหลือเราเยอะแยะเวลาเรามีปัญหาซึ่งความเคยชินพวกนี้ก็จะทำให้เราบางทีการที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเราก็เริ่มไม่มั่นใจว่าจริงๆไอ้สิ่งใหม่ๆจริงๆมันคืออะไรนะครับแต่ข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ยต้องให้เครดิตรัฐบาลซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ช่วยให้อาการงงๆเนี่ยมันเริ่มหายไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเมื่อตอนสักกลางปีเนี่ยมีการ
ครับพี่
กำหนดนโยบายเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าอย่างชัดเจน
หลายๆบางอย่างเนี่ยหลายๆกระบวนการการผลิตเนี่ยมันไม่ใช่แค่กระบวนการผลิตอย่างเดียวมันยังมีอะไรที่เรามองไม่เห็นโดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ยงานมันจะหายไปอีกเยอะครับ
สิ่งที่เราเผชิญเนี่ยมันคืออะไรก่อนจะดูว่ามันจะกระทบต่อลูกหลานเรายังไง
ครับ ครับ
อันแรกเลยเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่มากับยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนอกประเทศนะครับมันเป็นกระแสของโลกเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันทำให้ชิ้นส่วนของรถยนต์เนี่ย มันลดน้อยลงไปนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนสมัยที่เราเปลี่ยนเครื่องยนต์จากใช้น้ำมันมาใช้แก๊สธรรมชาติใช่นะครับอันนี้มันเปลี่ยนระบบขับเคลื่อน
อืม
ถ้าจะตัวเลขง่ายๆนะครับเดิมเนี่ยรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเนี่ยมีชิ้นส่วนอยู่ประมาณ 30,000 ชิ้นแต่พอเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นรถไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่เต็มรูปแบบนะครับที่เราเรียกว่า BEV เนี่ยจาก 30,000 ชิ้นเนี่ยมันเหลือ
อืม
3,000 ชิ้นทำไมมันหายไปเยอะเพราะว่า
ครับ
ชิ้นส่วนที่เป็นระบบสันดาปภายในนี้มันหายไป โครงสร้างของอุตสาหกรรม
อา
ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยที่เราเรียกว่า
ครับ
supply chain เนี่ยครับตรงนี้แหละที่บอกว่ามันจะกระทบต่อลูกหลานเราหรือไม่ เพราะว่าลูกหลานของเราคนไทยเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยประมาณล้านกว่าคน ให้นึกถึงภาพพีระมิดที่มันมี 3 ชั้น
อาเดี๋ยวผม
ยอดของพีระมิดเนี่ยมี 19 บริษัทที่เป็นบริษัทประกอบรถยนต์เป็นบริษัทต่างชาติที่เข้ามาตั้งโรงงานประกอบต้องครับ
ครับอาอัน ครับ
ประกอบรถยนต์ในบ้านเรามี
ครับ
18บวก1นะครับ ซึ่งบริษัทพวกนี้เป็นต่างชาติล้วน
ค่ายรถที่เข้ามาลงทุนในบ้านเรา
ค่ายรถ ใช่ครับแล้วก็ยอดพีระมิดเนี่ยก็มีตรงกลางคือเป็น
ครับ
joint venture ของบริษัทต่างชาตินั้นๆเนี่ยมา joint venture แล้วก็
อา
ผลิตพวกชิ้นส่วน ที่เราใช้คำว่าเป็น
ก็คือพวก
tier หนึ่งล่างสุดเนี่ยเป็นบริษัทที่ส่วนใหญ่เป็นไทยล้วนที่จดทะเบียนไว้คือ 1,667 บริษัทก็ทำพวก
อา
งานที่เป็นพวกโลหะ พวกตัวถัง พวก
ครับ
เชสซีพวกต่างๆ แต่ทั้งหมดที่ในภาพนี้เนี่ยที่สำคัญก็คือว่ามันเหมือนกับน้ำตกนะครับ ก็คือทุกอย่างเริ่มต้นจากข้างบนบนลงล่าง
อา อา
จริงๆ นอกจากข้างบนเนี่ยมันเริ่มต้นนอกปากภาพนี้ด้วย คือเริ่มต้นจากบริษัทแม่ของ 18 บริษัทนี้ที่อยู่ต่างประเทศก็ให้นโยบายนะครับ เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับว่าชิ้นส่วนมันหายไปนะครับจาก 30,000 เหลือ 3,000 ชิ้น
ครับ
แต่นอกจากชิ้นส่วนหายไปแล้วโครงสร้างของ supply chain มันเปลี่ยนครับ ถ้าจะประกอบรถหนึ่งคันเนี่ยตัวเทคโนโลยี
ครับ
Research Development เนี่ยจะทำที่บริษัทแม่ที่อยู่ต่างประเทศแล้วแต่ว่าบริษัทนั้นมีฐานใหญ่อยู่ที่ประเทศไหนนะครับ
ครับพี่ อา
แล้วก็มี drawing มีต่างๆ มี technical specification
ทีมเขียว อา
นะครับแล้วก็หาประเทศที่มีสภาพแวดล้อมในการผลิต
มีทีมเขียวมา Technical
ที่ดีนะครับ มีค่าแรงถูกนะครับมีมาตรการภาษีที่ดี
อา อา
มีสาธารณที่ดี
ครับ
น่าลงทุนเนี่ยนะครับ แล้วก็มาตั้งโรงงานนะครับในโรงงานที่เป็น
ครับ
tier หนึ่งบ้าง แล้วก็หาพัฒนาที่เป็น tier สองบ้าง แล้วก็ผลิตนะครับตัวเขาเองนะครับมาทำโรงงานประกอบ แต่ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเนื่องจากว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเร็วอันที่หนึ่งนะครับ
อ้าว
อันที่สองเนี่ยโครงสร้างของต้นทุนเนี่ยมันเปลี่ยนซึ่งเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มี part ไหนที่แพงกว่า part อื่นมากมายนะแต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันมี 3 ส่วนเนี่ยที่รวมกันแล้วราคาเกือบ 60%ของมูลค่า ส่วนนั้นคือ
ครับ
1 เป็นมอเตอร์กับระบบขับเคลื่อน 2 กลุ่มพวก power electronic พวก control ต่างๆ และ 3 ที่หนักที่สุดคือแบตเตอรี่ 3 ส่วนเนี่ยรวมกันถ้าเป็นรถไฟฟ้าที่ออกจากโรงงานเนี่ย
อา
60%ด้วยเหตุนี้โครงสร้างของ supply chain โครงสร้างอุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนพีระมิดที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ หลายส่วนเนี่ยบริษัทผลิตรถยนต์เขาทำเอง
โอ้ อาก็
ทำภายใต้บริษัทแม่เอง แต่ขึ้นอยู่ว่า บริษัทแม่เนี่ยเขาจะไปตั้งโรงงานของเขาเองเนี่ยที่ประเทศไหนสิ่งที่เขาทำเองแทบจะ 100% เลยคืออันที่1มอเตอร์อันที่ 2ระบบขับเคลื่อนระบบเกียร์ระบบส่งกำลังต่างๆเนี่ยแต่ที่สำคัญเนี่ย2ข้อเนี่ยทำในโรงงานผลิตรถยนต์ไม่ใช่
ครับ อา
outsource ออกแถวที่2ที่สำคัญแถวที่2ที่ทำเองทั้งหมดเลยคือแบตเตอรี่คือเอาแบตเตอรี่แพ็คคือก็เอาเซลล์ที่เกิดขึ้นเซลล์คือในแถวที่1เนี่ยเอามาทำรวมกันที่คู่กับแบตเตอรี่แพ็คจะเห็นว่าแถวที่3เนี่ย
เออ
battery management คือการควบคุมการใช้แบตเตอรี่เนี่ย
อา BMS ครับ
90% เนี่ยทำ in-house
นี่คือแทบจะทำเองแทบทั้งหมดนี่คือตั้งแต่แถวที่2
ครับ
3 4 5 6
ใช่ครับเขา outsource แถวที่1กับแถวที่7ครับที่สำคัญคือการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราคนไทย
อืม
พอรัฐบาลตั้งทิศทางที่ชัดเจนว่าไม่ให้คนงงว่าเราจะต้องไปตรงนี้มาในการไปเนี่ยมันมีไป2แบบคือไปในเรื่องของการใช้รถยนต์ไฟฟ้ากับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในเรื่องของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยผมว่าชัดหมดทุกคนเห็นภาพแล้วก็มีมาตรการหลายๆอย่างออกมาช่วย
อืม ครับ อาที่เขา ครับ อา อา
นะครับล่าสุดจะมีมาตรการอุดหนุน
ที่เพิ่งประกาศออกมาว่าจะกระตุ้นให้คนหันมาใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากจะซื้อรถไฟฟ้ามีส่วนลดมีอะไรว่าไป Incentive คือกระตุ้น Demand ถูกไหม
ในฝั่งของ demand เนี่ยผมเชื่อว่าการกระตุ้นเนี่ยมันเกิดผลแล้วล่ะแต่คำถามคือหลักเศรษฐศาสตร์ที่เราเชื่อว่าเมื่อความต้องการเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดอุตสาหกรรมในบ้านเราตามด้วยจริงหรือไม่
ครับ ใช่เพราะ คนก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอความต้องการเยอะรถขายดีก็มาผลิตในประเทศสิแต่พอเมื่อกี้พอเราดูแล้วอะเออชิ้นส่วนจากโครงสร้างชิ้นส่วนที่มันน้อยลงไปทั้งโครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่มันปรับเปลี่ยนนะครับเหลือ
ครับ
value ที่เราทำเองได้น้อยมากเนี่ย
ครับ
มันจะเหลืองานให้เราทำจริงๆเหรอพี่ต่อให้รถยนต์ไฟฟ้าขายดีก็ตามเราจะได้ประโยชน์เหรอครับ
อุตสาหกรรมเกี่ยวกับชิ้นส่วนเนี่ยมีมูลค่าประมาณ1ล้านล้านบาทมีคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยประมาณล้านคนทีนี้ถ้ามันกระทบเนี่ยเราจะปรับตัวยังไงหรือเราพร้อมในการรับผลกระทบได้ไงผมขออนุญาตแยกเป็น2ฝั่งนะครับตอนนี้เราพูดเฉพาะทางฝั่งของอุตสาหกรรมหรือฝั่งของ
ครับ ครับ
supply นะครับ demand เนี่ยเราเห็นแล้วว่ากระบวนการเนี่ยมันเริ่มนะคำถามมีอยู่ว่าเราจะใช้วิธีการแบบเดิมในการสร้างความพร้อมความน่าสนใจแล้วก็เอาต่างประเทศเนี่ยมาลงทุนในบ้านเราเหมือนกับที่เราใช้มาอย่างได้ผล
ครับ ครับ
20 กว่าปีได้หรือไม่ก็มาดูตลาดนี้เขาจะลงทุนมาก็ต่อเมื่ออันที่หนึ่งสิ่งที่เขาทำภายในบริษัท
ครับ ครับ อา
in-house ของเขาเนี่ยเขาทำได้ในราคาที่ดีในราคาที่เหมาะสมมีของมีบางอย่างที่แข่งขันได้อันที่สองสิ่งที่เขา
ครับ แข่งขันได้ อา
outsource เข้ามาเนี่ยผู้ประกอบการชิ้นส่วนในประเทศเนี่ยมีสิ่งที่รองรับการ
อืม
outsource ทีนี้ไปดูซิว่าเรามีของดีอะไรที่จะดึงเข้ามาผลิตในบ้านเราที่แบบ
ครับ
outsource อันที่หนึ่งแบตเตอรี่แพ็ค เรามีไหม นะครับ
ครับ
BMS เรามีไหม On board charger เราไหม มอเตอร์เรามีไหม
โอ้โฮ
transmission เรามีไหมสองไอ้ที่เอาซอสเนี่ยผู้ประกอบการ รายย่อยของเราทำแบตเตอรี่เซลล์ได้ไหม
อืม
ทำ High Voltage Inverter ได้ไหมคำตอบอาจจะยังไม่มีผมขออนุญาตชวนคุณเบลไปดูเพื่อนบ้านเรา
มีหลายคนถามผมมาบอกว่าเนี่ยปตท.เขาทำแล้วไง GPSC ผลิตแบตเตอรี่ขนาด1กิกะวัตต์อาวอมิตานะครับเปิดโรงงานผลิตแล้วอีก1กิกะวัตต์อาวนะครับเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยแล้วเราก็พูดบอกว่าเราจะเป็นฮับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ในอาเซียนใหญ่ที่สุดในอาเซียนผมก็เลยแบบเฮ้ยได้เหรอโอ้โฮอยากให้มาเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ
เพื่อนเราประเทศหนึ่งเนี่ยที่ในอดีตเนี่ยไม่ค่อยมีบทบาทในเรื่องยานยนต์เท่าไหร่นะแต่ปัจจุบันเนี่ยเขามีบทบาทมากนั่นคือประเทศอินโดนีเซีย
ครับ ครับ
ที่มีแหล่งแร่นิกเกิลเนี่ยมากที่สุดในโลกและนิกเกิลเนี่ยเป็นธาตุที่มีมูลค่าสูงที่สุดในแบตเตอรี่เราก็บอกว่าโอ้อินโดนีเซียเนี่ยมีแร่นิกเกิลมากที่สุดงั้นก็ส่งออกแร่นิกเกิลเลย
ครับ อืม ครับ ครับ อา
ครับแต่ยุคสมัยนี้เนี่ยมันคิดชั้นเดียวอย่างนั้นไม่ได้
ครับ
เดิมเนี่ยเราได้ยินว่าเทสลาไปตั้งโรงงานแบตเตอรี่ที่อินโดนีเซียมีการเจรจากัน ต่างๆนานานะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันจบลงด้วยการกำหนดว่าสิ่งที่จะออกจากประเทศอินโดนีเซียเนี่ยคือต้องเป็นรถไฟฟ้า
ครับ อืม อา
นั่นหมายความว่ามันเป็นโอกาสในการสร้างอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าในประเทศ
อุตสาหกรรมใหม่อา
ครับโดยที่เอา แร่นิกเกิลเนี่ยเป็นการสร้างอำนาจต่อรองโดยสรุปคือตอนนี้เนี่ยบริษัทเกาหลีเนี่ยก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะไปตั้งโรงงานผลิตรถไฟฟ้าที่อินโดนีเซียโดยใช้ประโยชน์จากแร่นิกเกิลประเทศหนึ่งที่น่าสนใจเป็นเพื่อนบ้านเราคือประเทศสิงคโปร์
ครับ อืม เออ
เมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยสิงคโปร์เจรจากับบริษัทผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ในบ้านของอังกฤษชื่อไดสันที่ทำพวกเครื่องดูดฝุ่นต่างๆมา
ครับ ครับ
เพื่อจะผลิตรถยนต์ยี่ห้อไดสันประเทศในสิงคโปร์นะครับแต่เมื่อดำเนินการสักพักเนี่ยไดสันก็ล้มเลิกแผนครับคือไม่ทำรถยนต์รัฐบาลสิงคโปร์เห็นความสำคัญที่ต้องอยู่ในขบวนรถยานยนต์ไฟฟ้าตกขบวนไม่ได้แล้วเขาก็
ครับ ครับ
position ตัวเองแต่สิงคโปร์เนี่ยเปลี่ยนยุทธศาสตร์สิงคโปร์กำหนดว่าสินค้าที่เข้าออกจากประเทศเขาไม่ใช่รถยนต์ทั้งคันเพราะถ้าเป็นรถยนต์ทั้งคันเนี่ยถ้าไปดูตารางเมื่อสักครู่เนี่ยสิงคโปร์ไม่มีอำนาจ
อืม ครับ
ไม่มีความสามารถในการแข่งทั้งหมดเขาก็ position ในสิ่งที่มัน high value มากที่สุดสิ่งที่รถอย่าง outsource ออกมาและสิ่งที่สิงคโปร์ทำได้คือสิงคโปร์เนี่ยกำหนดตัวเองเป็น
อืม
center ของ power electronics นะครับที่ใช้กับยานยนต์ไฟฟ้าทำแค่เรื่องพวกนี้ขยับมาอีกนิดหนึ่งดีไหมครับมาเลเซีย
อา ครับ
position ตัวเองทำเรื่องซอฟต์แวร์กับอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการ control โดยมาเลเซียเนี่ยมองไปก้าวกระโดดมาเลยเขา
อา
position ว่าอย่างไรก็ตามรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีอิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างในเยอะๆครับมันมีซอฟต์แวร์ข้างในเยอะเนี่ยเพราะฉะนั้นกับมาเลเซีย position ตัวเองให้เป็น center ของการวิจัยพัฒนาการผลิตเรื่องของซอฟต์แวร์กับอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ ในการควบคุมภายในรถไฟฟ้า อีกประเทศใหญ่คือประเทศเวียดนาม
อืม
เวียดนามไม่มีนิกเกิลแบตเตอรี่เซลล์หรือ power electronic หรือมอเตอร์ต่างๆในอดีตเวียดนามไม่มีอะไรเลยครับ
ครับ
แล้วเวียดนามจะดึงต่างชาติไปลงทุนในประเทศตัวเองได้ยังไง
อืม
และสิ่งที่ลงทุนเนี่ยขายใคร
ครับ
เวียดนามเนี่ยใช้ยุทธศาสตร์อีกรูปแบบหนึ่งอันที่หนึ่งเนี่ย domestic demand ของเขาเนี่ยยังไม่เยอะมาก เวียดนามกำหนดไว้ชัดเจนครับต้องส่งออก แต่เวียดนามเนี่ยเขาคิดเงื่อนไขว่าทำอย่างไรจะดึงต่างชาติมาผลิตในเวียดนามแล้วส่งออก คือใช้ยุทธศาสตร์คล้ายแบบเดิม คือเป็นฐานการผลิตแล้วก็ส่งออกไปในเชิงของภูมิศาสตร์การเมืองเวียดนามเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่รอยต่อระหว่างจีนกับโลกภายนอก
ครับ ครับ
เป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งเขาตระหนักว่าจีนเนี่ยเป็นฐานการผลิตที่ใหญ่ การเติบโตของจีนเนี่ยสร้างความหวาดระแวงสร้างความวิตกกับประเทศฝั่งตะวันตก เวียดนามใช้ช่องนี้ครับว่าเขาใช้วิธีทำสนธิสัญญาการค้ากับประเทศตะวันตกให้มากที่สุด
อะฮะ ครับ
แล้วก็วางตำแหน่งตัวเองเนี่ยให้เป็นด่านหน้าของประเทศตะวันตกที่อยู่ใกล้จีนว่าถ้าคุณกังวลจีนเลือกผมเนี่ยเอาไปคานอำนาจของจีน
ครับ อา
ด้วยเหตุนี้เวียดนามเนี่ยจึงใช้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ใช้ตำแหน่งของตัวเองเนี่ยดึงต่างชาติไปลงทุนในประเทศตัวเอง เพราะฉะนั้น VinFast เนี่ยก็จะได้เทคโนโลยีหลายอย่างนะครับ
ครับ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้น VinFast เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นเครื่องมือของรัฐบาลเวียดนาม
ครับ แล้วประเทศไทยเองเราจะเอาอะไรไปสู้และเราจะมีงานทำไหม
เรื่องที่หนึ่งก่อนข่าวดีก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลตระหนักเรื่องพวกแล้ว ตั้งธงแล้วส่งสัญญาณชัดเจนนะครับ
ครับ
คือไม่ต้องงงอีกต่อไปแล้ว เพราะว่านโยบายการสนับสนุนเนี่ยมีชัดเจนแล้ว
ครับ
แต่มันเป็นฝั่งของ demand ประเด็นที่ 2 ความยากของมันเนี่ยหลักเศรษฐศาสตร์ที่บอกว่าเมื่อ
ครับ ครับ
demand เกิดขึ้นจะมี supply เกิดขึ้นเนี่ยมันใช้กับกรณีนี้ตรงๆไม่ได้
อืม ครับ
เพราะว่า supply ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่หนึ่งเนี่ย supply ข้างเคียงของเราเนี่ยเป็น supply ขนาดใหญ่คือจากจีน แล้วก็มีภาษีนำเข้าจากจีนเนี่ย0%เพราะฉะนั้น
ครับ
demand ที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะถูก supply จากจีนเนี่ยจับไป คือหมายความว่า demand ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นออเดอร์ป้อนโรงงานในจีน อันนี้ปฏิเสธไม่ได้พอจากภาษี 0%สิ่งที่ทำก็คือ
อา แล้วทำยังไงพี่ เมื่อกี้พี่บอกว่าข้อ 1คือ Demand มีแล้วอีก3ข้อนี่คืออะไรครับ
อันที่สองคือทำยังไงจะทำให้เกิด supply ในประเทศ เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งออกเป็นแผนระยะสั้นกลางยาว คือระยะสั้นเนี่ยเราสร้างเองไม่ได้ก็ให้มีใช้ก่อน แต่เราต้องมีเป้าว่าอะไรที่เรา
อา
ต้องผลิตในประเทศครับ
จะผลิต ซึ่งพี่คิดว่าอะไรบ้างที่เราจะผลิตเองได้ก็คือจากส่วนที่
ในประเทศ
outsource ไอ้ High Volt
ใช่ครับ
พวกอิเล็กทรอนิกส์ Power Electronics ทั้งหลายถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ นั่นหมายความว่าแทนที่เราจะดูรถทั้งคันอย่างเดียวเนี่ยเราต้องตอบว่า อุตสาหกรรมอะไรที่เราต้องเร่งในการพัฒนาขึ้นต่อ
อืม
มอเตอร์
ครับ
transmission แทนที่เป็น in-house อย่างเดียวเนี่ยขอเจรจาว่าถ้าคุณจะมาใช้ประโยชน์จาก demand ของบ้านเราเนี่ยคุณต้องเป็น joint venture กับผู้ประกอบการไทย
อา
อย่างเงี้ยมันเริ่มมีจุดอันนี้ต้องกำหนดเป็นกติกา
ครับ อืม
ไม่เช่นนั้นเนี่ยผู้ประกอบการไทยจะไม่มีโอกาสที่เข้าถึงตรงนี้ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยบริษัทค่ายรถยนต์เขาก็ไม่เอาซอสออกมาคำที่สามคือเมื่อเพื่อนของเราเนี่ยตัดสินใจจะขึ้นขบวนเนี่ยทำอย่างไรให้พาเราไปด้วย
อืม ครับ
อำนวยการให้เขาเนี่ยลงทุนในเรื่องของ EV ในบ้านเรานะครับรายละเอียดเนี่ยก็ต้องคุยกันว่าเป็นยังไง
อา ใช่
ตัวอย่างเช่นรถกระบะที่เราส่งออกไป
ครับ
800,000 คันทุกปีทุกปีเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าจะต้องเริ่มมีรถกระบะไฟฟ้า
อา
design in Thailand ออกมาเป็นต้น
ครับ ฐานในการผลิตกระบะของโตโยต้าอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้อำนาจเราแบบพัฒนากระบะไฟฟ้าไปเลยผมว่าอันเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผมว่าเราต้องช่วงชิงโอกาสที่โตโยต้าเนี่ยเปลี่ยนทิศตัวเองอันนี้เป็นโจทย์นะครับไม่ใช่ไปทิ้งเขาครับหรือไม่ให้เขาทิ้งเรานะครับไม่ให้เขาทิ้งเรา
โอ้โฮ อันนี้ต้องเป็น อา
อันนี้เป็นโจทย์ที่เราจะต้องทำการบ้านว่าทำอย่างไรล่ะ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ย เราก็จะยืดอายุธุรกิจที่เรา มีอยู่ 30-40 ปีเนี่ยไปได้ครับ
อืม
แต่การยืดอายุอันนั้นเนี่ย ผมว่าอันนึงเนี่ยเราต้องเรียนรู้จากโตโยต้าเนี่ยเราต้องมีทางเลือกที่เรา control ได้เองด้วยไม่ใช่พึ่งพาเขาหมดเราต้องมีทางเลือกว่าทำอย่างไรจะให้ประเทศจีนผู้ประกอบการจีนเนี่ยเลือกเรา
ครับ
เลือกที่จะซื้อ ชิ้นส่วนในประเทศเราหมด
อันเนี้ยดีครับเพราะว่าอันเนี้ยบริษัทเอกชนควรจะต้องทำงานร่วมกับหน่วยงานแล้วนะว่าเฮ้ยชิ้นส่วนไหนเราสามารถผลิตได้เพราะว่าวันนี้เราจะสนับสนุนค่ายญี่ปุ่นที่อยู่มาอย่างยาวนานว่าเฮ้ยเรามีชิ้นส่วนใหม่แล้วนะรองรับรถยนต์ไฟฟ้าด้วยมี
นะครับ ครับ
product ใหม่คุณสามารถเสนอได้นะผมว่าวันนี้ยุคนี้เราไม่ต้องมารอออร์เดอร์นะครับเราสามารถเสนอได้รวมกระทั่งเราถ้าเราผลิตได้เราก็รองรับค่ายจีนที่จะมาผลิตในบ้านเราได้ด้วยเช่นกัน
เรื่องของการเปลี่ยนรถเก่าที่มีในระบบให้เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยยังไม่มีประเทศไหนนะครับที่คิดในเชิงอุตสาหกรรมที่เป็น
มัน อา อาครับ
รูปแบบ เป็นทางออกแต่ต้องทำให้เป็นอุตสาหกรรม
ของประเทศ ครับ
และต้องทำเร็วเพราะฉะนั้นหนึ่งข้อที่5คือหนึ่งสินค้าที่ออกจากประเทศของเราเนี่ยคือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการดัดแปลงรถ ธรรมดาให้กลายเป็นรถไฟฟ้ามันเป็น
อืม
demand ที่มีอยู่ทั่วโลกเป็น demand ที่ไม่ต้องสร้าง นะครับมันอาจจะเป็น demand ในช่วงระยะหนึ่งอาจจะเป็น5ปี7ปี10ปีแต่เป็น
ครับอืม
demand ที่ยังไม่มี supply ขนาดใหญ่
อาโอเค
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมียุทธศาสตร์หลายฉบับยุทธศาสตร์ฉบับหนึ่งคือยุทธศาสตร์ที่ให้ญี่ปุ่นเนี่ยพาเราขึ้นขบวน อันนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่เป็นมิตรกับญี่ปุ่นให้ไว้นะครับยุทธศาสตร์ที่ทำให้จีนใช้เราฐาน
ครับ ครับ
ยุทธศาสตร์ที่ ทำให้ผู้ประกอบการชิ้นส่วนของเราเนี่ยก้าวเข้าไปเป็นผู้ประกอบการในสิ่งที่เขาเอาซอร์ส ยังเอาซอสออกมาและยุทธศาสตร์ที่เราสร้างอุตสาหกรรมของเราขึ้นมาเอง
อา
จากพื้นฐานที่มันมีนะครับนั่นคือยุทธศาสตร์ของการสร้างอุตสาหกรรม
ก็คือ EV conversion
EV conversion ในระดับที่ส่งออกได้
ครับ วันนี้นะครับทั้งผมและก็พี่แจ็คเราเห็นตรงกันแหละว่าไอ้การเปลี่ยนผ่านมันมาแน่นอนนะครับแต่วันนี้เราต้องคลี่ภาพออกมาให้คนเห็นและตระหนักนะครับว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงมันดีนะครับแต่การรับมือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในโลกที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเนี่ยเราต้องมีแผนหลายๆแผนนะครับวันนี้ก็โอ้โฮถือว่าในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าลูกหลานจะมีงานทำเนาะถ้าเราทำตามที่เราบอกได้คุยกับพี่แจ็คแนะนำนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แจ็คมากๆเลยนะครับโอ้โฮใช้เวลาคุยกันพอสมควรนะครับแล้วผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับคนที่เกี่ยวข้องนะครับได้ตื่นได้แล้วนะครับว่าจะรับกระแสยานยนต์ไฟฟ้าอย่างไรเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะฮะในการที่เราจะปรับตัวเข้าสู่ยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อให้ลูกหลานเรามีงานทำเนี่ยอยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้เลยนะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดซับแล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณพี่แจ็คมากนะครับ
ครับ ยินดีครับ ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวไงเรามาติดตามกันไออัปเดตใน EP หน้านะครับเจอกันครับ